เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ในช่อง Mister Kanun Gamer นะครับวันนี้ผมมีโปรแกรมที่เป็นอีกโปรแกรมตัวหนึ่งจะมาแนะนำทุกคนครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นก็คือโปรแกรมสะท้อนภาพหน้าจอจากโทรศัพท์ขึ้นขึ้นที่ พี ซี หรือคอมนะครับ เพื่อที่บางคนนี่ อาจจะใช้ตัวคอมพิวเตอร์ครับเป็นตัวที่เป็นสื่อในการแสดง OBS หรือว่า live สดออกไปโดยที่ต้องการให้ภาพสะท้อนจากมือถือ แล้วก็รัน OBS ในคอมเพื่อที่จะกด live ผ่าน Facebook อย่างเงี้ยครับผมบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ผ่านโปรแกรม อ๋อผมจำไม่ได้นะฮะว่าโปรแกรมอะไรที่เป็นโปรแกรม live สดทางมือถือนะฮะอย่างตัวผมเองนี่คือผมก็ถนัด OBS มาตลอดก็คือถ้าจะ live ก็คือผมต้องสะท้อนภาพจากมือถือเข้าคอมเพื่อที่จะ live จาก OBS ออกไป ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าจากการที่เรา live ผ่านมือถือโดยตรงเนาะโอเคครับไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับผมวันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมจะแนะนำก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า APOWERMIRROR ฮะ ให้ทุกคนเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์หาคำว่า APOWERMIRROR นะครับผมนะครับหลังจากที่ทุกคนพิมพ์ไปแล้วนะฮะทุกคนจะได้ผลลัพธ์ตัวแรกครับซึ่งก็คือโปรแกรม APOWERMIRROR ฮะให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่ทุกคนได้แล้วนะครับให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมนะครับดาวน์โหลดมาแล้วแล้วก็ install ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมขั้นตอนการดาวน์โหลดก็แค่กดดาวน์โหลดกดเข้าไปนะฮะแล้วก็กดเลือก Asset ที่อยู่ที่เราต้องการเก็บโปรแกรมมาไว้ ซึ่งเราไม่ต้องไปแก้ไขก็ได้ครับกด next ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบครับ หลังจากที่จบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพับจอนะฮะ หลังจากที่จบแล้วนะครับผมทุกคนจะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาครับนี่คือโปรแกรม APOWERMIRROR นะฮะซึ่งคลิปที่แล้วครับผมได้สอนตัวโปรแกรม พี ยู ทู ไปก่อนแล้วส่วนแต่ว่าโปรแกรมตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับผู้ใช้ที่เป็น อ่า iOS หรือว่าฝั่ง iPhone มากกว่า โอเคครับตัว APOWERMIRROR นี้นะฮะให้ทุกคนกดเข้าไปครับ อ่า ทุกคนเห็นโปรแกรม APOWERMIRROR ใช่ไหมครับ สกรีนภาพหน้าจอขึ้นคอมโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์เลยขั้นตอนที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้อง ใช้โทรศัพท์ต่อวงแลน Wi-Fi ตัวเดียวกับที่คอมของเราต่อวงแลน Wi-Fi ตัวนั้นครับ ซึ่งก็คือสมมติเราต่อ Wi-Fi สมมตินะฮะชื่อว่า เอ ไอ เอส Wi-Fi อย่างนี้ครับตัวคอมพิวเตอร์เราก็ต้องต่อวงแลน เอ ไอ เอส Wi-Fi ด้วย อ่า feel มันจะคล้ายกับตัวคนที่ใช้โปรใช้ตัว Chromecast ครับสำหรับคนที่เคยใช้ Chromecast ที่สกรีนหน้าจอจากมือถือขึ้นทีวีครับหลักการจะคล้ายๆกันเลยก็คือต้องต่อวงแลน Wi-Fi เดียวกัน โอเคครับผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทุกคนมาที่ตัวนี้นะฮะ Wi-Fi หน้านี้นะครับ ทีนี้ครับให้ทุกคนไปที่โทรศัพท์ของตัวเองครับ หลังจากที่ทุกคนได้โทรศัพท์ตัวเองนะครับผมจะได้ภาพทุกคนจะได้ภาพหน้าตา mirror นะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดเข้าไปครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเราจะมี ตัวเดสก์ท็อปตอนนี้ที่เขารันอยู่ ซึ่งโทรศัพท์จะโชว์ว่า Wi-Fi วงแลนเนี่ยอ๋อมีคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ลองเอเปิดโปรแกรม APOWERMIRROR อยู่พร้อมที่จะเราพร้อมที่จะให้เราอะ Mirror สะท้อนภาพจากโทรศัพท์เข้าไปที่คอมเครื่องนี้ได้เลย ซึ่งขั้นตอนต่อไปของ iOS นะครับ อันนี้ฝั่งเป็นฝั่ง iOS ก่อนนะฮะ ซึ่ง Android ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องกดที่ตัวไหนนะ แต่ว่า iOS ครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่คำว่า Mirror Phone to พี ซี ครับ โอเคครับผม ทีนี้นะฮะ ตัวโปรแกรมเขาจะสอนให้เราเออสอนวิธีที่ทำจะทำให้เราสกรีนภาพขึ้นหน้าจอได้ ซึ่งวิธีของ iPhone ก็คือให้ทุกคนลากแถบด้านขวาบนนะครับลงมาครับ ทุกคนจะเห็นคำว่าการสะท้อนภาพหน้าจอครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ หลังจากที่กดการสะท้อนภาพหน้าจอเข้าไปแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดที่ตัวโปรแกรมที่กำลังรันในวงแลนเดียวกันก็คือ ซึ่งซึ่งเป็นคอมของเราเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะเกิดการ compare กันระหว่างตัวโทรศัพท์แล้วก็คอมของเรา โอเคครับ ทีนี้ตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วนะฮะ ซึ่งก็คือภาพในมือถือผมนี่แหละ อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นภาพที่ผมสกรีนขึ้นมาหน้าจอ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ฮะสำหรับคนที่โหลดมาใช้ครั้งแรกนะครับ อาจจะต้องซึ่งมันเป็นโปรแกรมฟรีนะฮะ พูดง่ายๆก็คือมันมันจะให้ทดลองใช้ ซึ่งจริงๆมันก็มีวิธีลับที่เราสามารถใช้ถาวรได้ แต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ ผมอยากให้อุดหนุนของแท้มากกว่า ซึ่งถ้าใครชอบก็ลองใช้ดูแล้วก็ไปอุดหนุนของแท้ของถูกลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะฮะ อ่า เห็นไหมครับว่าแค่ผมเข้าเกมหน้าจอเขาก็จะพลิกตะแคงอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห ผมต้องเบาเสียงอีกแล้ว <laughs> โอเคครับ เบาเสียงก่อน อ่า อันนี้คือผม control ด้วยโทรศัพท์ล้วนเลยนะฮะ ไม่ไม่ได้กดนะฮะ อันนี้คือเมาส์นะฮะ ไม่ได้ยุ่งเลย โทรศัพท์ล้วนๆเลย ไม่รับของเลย <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมออกก่อนสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนที่เราจะแชร์ลงหน้าจอของ OBS ครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่โปรแกรม OBS นะครับ ซึ่งตอนนี้ผม record อยู่ อาจจะกดอะไรไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าตอนนี้โปรแกรมมันรันอยู่ ให้ทุกคนกดไปที่บวกตัวนี้ครับ บวกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ Windows Capture ตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ โอเคครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนจะได้คำว่า Windows Capture แบบนี้ขึ้นมาครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้นะฮะ หลังจากที่ได้ Windows Capture แล้ว ให้ทุกคนเลือกไปที่ตัวคำว่าเอ่อ APOWERMIRROR แล้วก็ Live Stream ครับ กดตัวนี้นะฮะ แล้วกดโอเคเลยครับ แค่นี้ครับ ขั้นตอนก็จะจบลงแล้ว ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอของโทรศัพท์แล้วเนาะ เวลาที่เราเข้าเกมครับ จอเขาจะปรับเป็นแนวนอนเอง เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ สักครู่ครับ อ่า ทุกคนเห็นไหมฮะ คือเมื่อกี้ผมไปปิด อ่า ตัวเออผมเบาเสียงก่อน <laughs> คือเมื่อกี้ผมกดตัวนี้ไหมครับ ก็คือมันเป็นภาพหลักของหน้าจอเรา แต่เวลาใครที่เอ่อ live live ผ่านโทรศัพท์ครับ เราจะไม่โชว์ภาพเดสก์ท็อปข้างหลังนะฮะ เนี่ยเห็นเมาส์ผมไหมฮะ ภาพทั้งหมดข้างหลังนะครับ เราจะไม่โชว์ เราจะมาปิดตรงนี้ฮะ ตรงคำว่า display capture ปิดปุ๊บ ดูที่ภาพดวงตาดีนะฮะ ดวงตาของ video capture ที่เราเป็นถ่ายจากโปรแกรม Mirror ต้องเปิดเอาไว้นะฮะ ถ้ากดปิดมันจะเป็นภาพแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ กดปิด ซึ่งเราต้องปิดคำว่า display capture ครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็จะขึ้นแต่ภาพของเกมนะครับ ทีนี้ทุกคนก็สามารถ live stream ผ่าน OBS ได้แล้วฮะ โดยที่รันจากโทรศัพท์ ซึ่งแน่นอนว่าการรันจากโทรศัพท์ แล้วมาขึ้นใน พี ซี แน่นอนว่าโปรแกรมมันเสถียรกว่า แล้วก็control ได้ง่ายกว่า ดีกว่าการรันผ่านโทรศัพท์โดยตรงอ๋อผมไม่แน่ใจว่าการรันผ่านโทรศัพท์โดยตรงใช้โปรแกรมอะไรนะ แต่ว่าผมเห็นบางท่านก็โชคดีก็ใช้ลื่นครับ บางท่านมีปัญหาว่าวันไหนที่ live stream ไม่ได้ก็คือ ไม่สามารถ live ได้ทั้งวันไปเลยก็กลายเป็นว่าเสียของเรื่องเสียของเรื่องการเจอ เอฟ ซี ไม่ได้เจอ เอฟ ซี หรือว่าไม่ได้เล่นเกมให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้ไปเนาะเดี๋ยวผมอนุญาตปิดตอนนี้ไปก่อนนะฮะโอเคผมออกเกมก่อนครับ หลักๆการใช้ของ OBS ก็แค่ประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นตรงนี้ผมจะไม่ได้แนะนำเพิ่มนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าส่วนสำคัญของ OBS ตรงเนี้ยควรจะตั้งค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอปิด Windows Capture ไปก่อน อย่าลืมนะครับ Windows Capture ตัวนี้ก็คือตัว Mirror ที่เราเป็นตัวสกรีนผ่านโทรศัพท์ Display Capture ตัวนี้คือภาพจอ ส่วนรายละเอียดนี่ <laughs> เดี๋ยวท่านจะได้ทำคลิปเสริมแยกหรือว่าลองไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมทำเอาไว้เกี่ยวกับการสอน OBS นะครับ โอเคครับ คลิปหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ โอเคผมปิดโปรแกรมโอเคครับสำหรับวันนี้ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้นะครับแต่ผมจะมาไล่ตอบ แล้วก็ผมแนะนำว่าโปรแกรมตัวนี้ถ้าใครชอบก็ไปอุดหนุนของแท้ได้นะครับ คิดว่าโปรแกรม Mirror ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับฝั่ง iOS และ Android ที่สุดแหละสำหรับตอนนี้นะฮะ ส่วน iOS นะสำหรับใครที่เป็นสายฟรี แต่ติดลายน้ำนิดหน่อยครับ เหมือนคลิปที่ผ่านมาที่ผมทำไป ผมว่าโปรแกรม ที ยู ทู ตัวนี้ครับ ก็โอเคนะ มันดีระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าโปรแกรมตัว APOWERMIRROR ครับเขาจะกำหนดเวลาให้ใช้แค่ สิบ นาทีแล้วเขาจะตัด อืม มันก็ มันก็จะไม่สะดวกสำหรับคนที่เป็นคนที่ใช้มือใหม่แล้วอยากจะทดลองเนาะ อืม ถ้าใครชอบก็อุดหนุนของแท้ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ